สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตคุณโบนัสนะคะ อยากจะขอสอบถามหน่อยค่ะว่า ในส่วนของการปฏิบัติงานของไกด์นะคะ น้องจี๊บเป็นยังไงบ้างคะ
ดีค่ะ ดูแลดีมาก
นอกจากนั้นแล้วนะคะ ในส่วนของน้องพีทกับน้องหน่อมแนมล่ะคะ น้อง staff ให้บริการเป็นยังไงบ้างคะ
ดีมากทุกคนค่ะ
ค่ะ แล้วรถบัสล่ะคะเป็นไงบ้างคะคุณโบนัส
รถบัสก็ดีค่ะ มีห้องน้ำค่ะ ได้ฉี่ดีมากค่ะ
<laughs> เรื่องนี้สำคัญสุด แล้วโรงแรมล่ะคะพี่โบนัสโรงแรมเป็นไงบ้างคะ
อะไรนะคะ
โรงแรมโรงแรม
โรงแรมก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ค่ะอุปกรณ์ในห้องน้ำก็พัง
ค่ะ ค่ะ เนาะแล้วร้านอาหารล่ะคะ
ร้านอาหารดีมากค่ะ
ทั้งสองร้านเลยเนาะ
ก็ของเมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานก็ กับข้าวก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ของวันนี้ดีมากค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ ถ้ายังไงต้องขอขอบคุณพี่โบนัสมาก ๆ นะคะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ